เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้าย
กูเพิ่มหลบไป ปีศาจนรกเช็ด มึงเป็นใครกันแน่วะ ไอ้สอน
คุณวาสนาไปไหนมาตั้งนานครับ
ฉันกลับไปเอาเสื้อผ้าและของใช้ให้พ่อมาน่ะ
อ๋อผมช่วยครับ
เสียงอะไรนะเบิ้ม
อ๋อ พี่ยอดทำพิธีไล่ผีอยู่นะครับ บอกว่าห้ามใครให้ไปกวนเลยครับ
ไล่ผี
เหนียวแล้วใช่ไหมสอน ถูกเพิ่มระวัง ไอ้ไปเลยน่ารำคาญเลยนะมึงไอ้ชาติชั่วกูจะฆ่ามึง
มีดเจ็ดป่าช้านี่มันแน่จริงๆอยู่ยงคงกระพันแค่ไหน ก็เอาอยู่
ชั่ว
ตอนนี้รอยสักเองถูกทำลายแล้วไอ้สวย ต่อให้ข้าไม่มีมีดเจ็ดป่าช้า ข้าก็ฆ่าเองได้เว้ย
พ่อ
วาสนา
พี่ยอด
วาสนารีบไปรีบไป ไอ้ชั่วกูจะฆ่ามึงไอ้ชาติหมา ตอนแรก เจ้านายข้าบอกว่าให้ข้าอย่างทรมานที่สุด ข้าคิดไม่ออก แต่ตอนเนี้ย ข้าคิดออกแล้ว
ตัดหมาทำลูกกู อะไรกูไอเดียฉัน
มึงตายแน่
อืม ถ้าอย่างนั้นมันต้องเจอไอ้นี่
ไอ้นรกเช็ดกูไม่กลัวมึงออกไป
ไอ้สอน เอ็งจะลองดีกับข้าใช่ไหม
เจ็บแป๊บเดียวเสียวนิดเดียวเดี๋ยวมึงก็สบายสอนอย่าดื้อเลยมึง ไอ้นรกเจ็ดกูไม่กลัวมึงไปแล้วออกไป ไอ้สอน อย่าดื้อเลยมึง เจ็บแป๊บแป๊บเสียวนิดเดียวแล้วมึงก็จะหายไป ไป ไปนรกเจ็ดกูไม่กลัวมึง
ครูเพิ่ม ครูอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไปเยี่ยมกำนันสอนเดี๋ยวมา
ไปเยี่ยมกำนันสอน หน้าสิ่วหน้าขวานขนาดนี้ไปเยี่ยมมันทำไม พ่อ
ใครพ่อมึง
พ่อ
กูถามว่าใครพ่อมึง สะใจจริงเว้ย พ่อฆ่าลูกตัวเอง ไอ้สอนฆ่าลูกตัวเองเว้ย
กำนัน อย่าปล่อย ปล่อยกำนัน
เอ๊ะ อย่าอย่าฆ่าลูกกูไอ้ กำนันเอ๊ะ
สลัดสัตว์นรก มึงจะทำอะไรลูกกู มึงฆ่าลูกกูเหรอเอาชีวิตกูไปแทนกูไม่กลัวมึง กูไม่กลัวมึง
อีนี่ ตายลูกเดียว
ตายลูกเดียว นางสิงห์กำนันสอนโดนผีเข้าช่วยเร็ว
เอ็งจะลองดีกับข้าใช่ไหม
ฝีมือแค่นี้หยุดพี่ไม่อยู่หรอกน้อง เก่งนักใช่ไหมนี่
เฮ้ย นี่ไล่ผีหรือตีกันวะเนี่ย ขึ้นไปดูดีกว่าเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตำรวจมา
อะไร
ตำรวจมา
สารวัตร
นายยอดมาที่นี่หรือเปล่า
มาครับเมื่อกี้เนี่ยยังสั่งว่า
เอาละเอาละเอาละ พวกนายอยู่เฉยๆก็แล้วกัน เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจจะดีกว่า
เก่งนักมึง เก่งนักใช่ไหมมึง เก่งนักใช่ไหมมึง
อย่า สารวัตรนี่จะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอครับเกิดมีคนร้ายมันหนีไปจะทำยังไงเนี่ย
ก็ดีสิ จะได้เป็นการพิสูจน์ไงว่ามันน่ะคือคนร้ายตัวจริง
<laughs> หนังนี่มันหนังเหนียวเหมือนกันนี่วะ
เหนียวเหมือนกันนี่มึง
ไอ้สิงพาคุณมาคนนี้ไป
เป็น
อืม ถ้าอย่างนั้นมันต้องเจอไอ้นี่
อย่างนั้น มึงต้องเจอกับไอ้นี่